สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับครับผมชื่อพัชรนะครับอากาศเกียมไกรปัจจุบันอายุ60ปีครับครับชื่อเล่นชื่อพี่พัดครับพี่พัดนะครับขอเรียกพี่พัดแล้วกันพี่พัดมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้างครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะครับก็มันมีอาการที่เจ็บเจ็บเข่าเนี่ยเวลาที่เราลงน้ําหนักเวลาเดินหรือเวลาวิ่งเนี่ย ก็จะเจ็บมากแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเวลาขึ้นหรือลงบันไดเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็แบแป๊บๆที่หัวเข่าเป็นมานานไหมครับโอ้หลายเดือนละครับหลายเดืนอนเนาะแล้วรักษายังไงบ้างเอ่ยก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็ใช้วิธีทาทา,ทายานวดอ่ะเป็นเป็นยาเจลเจลพลิกอ่ะอ่ะครับก็ทาอยู่ประจำแล้วก็พยายามกายภาพหัวเข่า ขึ้นพับหัวเข่าขึ้นลงขึ้นลงทุกวันทุกวันอ่าแล้วผลลัพธ์ที่ได้คือแต่มันก็ก็ศัอาการก็ไม่ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ดีขึ้นเนาะแล้วก็ได้ข่าวว่าพี่พัดเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัววีนูของวาซโยครับอ่ช่วยเล่าเหตุการณ์กักบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนิดหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างก็เริ่มใช้วีนูเนี่ยตั้งแต่วันเสาร์ที่19 9 ก็เป็นเวลาประมาณตอนนี então, ้ประมาณจุเ <región> กือบสองสัปดาห์ครับก็ตั้งแต่ใช้มาสองสัปดาห์แล้วเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกข้อเข่าข้อเข่าเนี่ยมันจะมันจะแน่นขึ้นเวลาเดินขึ้นลงัระดเนี่ยครับมันจะรู้สึกว่าถ้าก่อนเนี่ยมันจะเหมือนกับกกแก๊กก็แก๊กแล้วมาทําให้เจ็บมันเหมือนกับแป๊บแที่หัวเข่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับข้อเข่ามันแน่นขึ้น ทำให้เวลาเดินขึ้นลงบงนันไดความเจ็บมันน้อยลงน้อยลงจนบางทีไม่เจ็บเลยแต่ก็จะมีบาง,บางช็อตที่แบบเดินลงเล่นถึงเจ็บแป๊บแป๊บอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเดินขึ้นเดินลงทุกวันนี้ก็เวลาเดินข้ามสะพานลอยข้ามถนนนก็เดินแบบสบายและก็ไม่ใช้เจ็บมากก็ถือว่ามีความสุขแฮปปีก้กับผลลัพธ์ผลลัพธ์ดีมากครับ,รบยังไงก็ฝากถึงคนที่มีอาการ อักเสบข้อข่าไแบบพี่ตั้มหน่อยอยากแนะนำให้เขาลองใช้ตัววินูยังไงบ้างครับก็สำหรับคนที่มีอาการรู้สึกว่าข้ออักเสบผมคิดว่าวินูเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลข้ออักเสบได้โดยตรงโดยเฉพาะผมเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องข้ออักเสบเนี่ยมาหลายเดือนมากเพราะสาเหตุที่ไปวิ่งมาเนี่ยไปวิ่งพอล้มลหนักมากพอตื่นเช้ามาเลยข้อที่เจ็บมาก ตั้งแต่นั้นมาก็เจ็บมาตลอดแต่พอใช้วีนูเนี่ยรู้สึกว่าอาการต่างๆเนี่ยมันจะทุเราลงทุกเราลงอย่างอย่างมากยังเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ทุกวันนี้นี่กลับไปกลับไปออกกำลังกายเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ใช่วิง่งละก็กลับไปเดินเดินเร็ววันละหนึ่งชั่วโมงวันละหนึ่งชั่วโมงก็แต่ก่อนนี่วิ่งวันละหนึ่งชั่วโมงแต่ทีนี้กลับมาเดินเร็ววันละหนึ่งชั่วโมงก็เดินได้ ครบชั่วโมงแล้วก็ไม่ไม่มีอาการเจ็บเดินแบบลงน้ําหนักด้วยก็คือเดินเร็วก็รู้สึกว่าเข่ามันแน่นขึ้นแล้วก็อาการเจ็บเนี่ยมันน้อยลงมากครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่จ,จะหายพี่พัชที่มาช่วยแบ่งปันประสบการณ์เรื่องของวีนูด้วยนะครับขอบคุณครับครับผมต้องขอบรุนวีนูด้วยที่ช่วยผมให้รู้สึกดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ